เฮ้ย วาระสุดท้ายของเจ้ามาถึงแล้ว เจ้า เจ้า ยอ เฮ้ย
โอ้ยมึนมึนมึน
นี่ต้องเป็นเหยื่อของเจ้าราชาค้างคาวแน่ๆเลย
เฮ้ยมันตึบมันตึบอุ้ย
เอ๊ะ แล้วตัวราชาค้างคาวไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
วันนี้
ง่าย
อ่า
ยาย อยู่นี่เองเหรอเจ้าราชาค้างคาว
เออ เออ
วันนี้เจ้าไม่ตายข้าก็มวย
โอ้โหยฮูกแดงสุดเท่จัดการมันเลยอย่างนั้นฮึบชับเฮ้ยจะบะไอ้เฮ้ย
เออเออเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไปเลย
นี่เนี่ย
ไม่โดนหรอกเฮ้ย
ฮะ
ไม่มีเจ็บซ้ำสองอยู่แล้วเฮ้ยจ่อเฮ้ยเฮ้ยจ่อเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงไปไหน
กันไว้ได้กันไว้ได้ เหนื่อยนะเหนื่อยนะเหนื่อยใช่ไหมงั้นโดนนี่เออ
โย โอ
นี่แน่โดนซ้ำ
โย โอ โอ
อุ้ยตายไหมกลิเห็นแล้วสะใจ
โอ้ยเห็นแล้วปวดใจ
เฮ้ยช่วงไคลแม็กก็เป็นแบบเนี้ยพระเอกต้องเพลี่ยงพล้ำก่อนเป็นธรรมดา
ใช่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 
อ๋อ
พลังโซน่าฮู
เฮ้ยเอาคืนไป
ยะฮะเอะ ยะ
สภาพ ดูไม่ได้เฮ้ย
ยะ เอ
นี่แน่จิ้มก็ให้
ยะ
โอ้ย
โอ้ ย
ทนดูไม่ได้ จะรอดไหมเนี่ย
อย่านึกนะว่าคนอย่างฉันจะยอมแพ้ใครง่ายๆ
ถ้ามีความพยายาม
กว่าจะถึงวันนี้ ฉันได้ปราบพวกเหล่าร้ายมามากต่อมากแล้ว ฉันยอมไม่ได้หรอก ที่จะต้องมาพ่ายแพ้ต่อแกในวันนี้ เพราะฉะนั้น อย่าเข้ามานะ
อ้าว
ฮะ
เย้ ย
เฮ้ย
พี่พี่
คนอย่างฉัน ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆหรอก
แล้วเอาไงดีครับ
ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่สู้
เอาสวยแล้ว
เพนก่อนแล้วนะ
เกะกะ
โย
<laughs> สะใจสะใจ <laughs>